สวัสดีค่ะ เรามาทำไข่ตุ๋นแต่เราไม่ใส่ไข่กันนะคะ เราไม่ใช้ไข่ เราใช้ถั่วนะคะ ในนี้จะมีถั่วลูกไก่ ถั่วแดง ถั่วลิสงนะคะ ก็แล้วแต่เราจะชอบนะคะ ใส่ ถั่วชนิดใดชนิดหนึ่งก็ได้นำไปปั่นให้ละเอียดแล้วก็กรองนะคะ เอาแต่น้ำนะคะ เมื่อได้น้ำแล้วเราก็ไปกวนในหม้อหรือในกระทะนะคะ เมื่อกวนให้เขาข้นนะคะ เราก็มาเทใส่พิมพ์นะคะ รอให้เขาเซ็ตตัวนะคะ เราก็นำไปทำอาหารได้เลยนะคะ ส่วน ในจานนี้เราจะทำเป็น น้ำกะเพรานะคะ มาราดนะคะ ราดลงไปเพื่อเพิ่มความเข้มข้นนะคะ ความเผ็ด ความหอมของใบกะเพรา ซึ่ง ในนี้ก็จะมี โปรตีนเกษตรนะคะมาผัดกะเพราแล้วก็ราดลงไปเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย ถ้าชอบนะคะ เมนูนี้ก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นางฟ้ากินเจด้วยนะคะ นางฟ้ากินเจยังมีเพจ แนะนำอาหารเจนะคะ ซึ่งชื่อว่านางฟ้ากินเจนะคะ พิมพ์แล้วก็เข้าไปดูได้มีเมนูหลากหลายนะคะ ส่วนเมนูนี้นะคะ เราสามารถที่จะ เก็บนะคะ เอาไว้ ในตู้เย็นนะคะ เวลาที่เราจะทานเราก็นำมาอุ่นใหม่นะคะ ถ้าเราจะรับประทานแบบนี้ก็เหมือนไข่ตุ๋นนะคะ เราสามารถเจียว ขิงหรืออะไรแล้วราดเจียวเห็ด ขึ้นมาราดได้นะคะ แล้วก็โรยพริกไทยก็จะเหมือนไข่ตุ๋น แต่ถ้าเป็นผัดกะเพราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ